ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมมาริโอแม็กซ์เซียนมักแน่นนั่นแน่นไม่แน็กนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาดัน rank โซโล่เดี่ยวแดงครับเซิร์ฟไทยครับวันนี้ นี่ครับรหัสเซิร์ฟไทยของผม ถ้าทุกคนพร้อมดูผมแล้วเราก็ลุยกันโลด ไปเลย ตาแรกของวันผมก็มาเปิด ให้ท่านผู้ชมเล่นให้ดูเลยเนี่ย โอ้โหมีกิจกรรมเยอะแยะเลยถ้าได้ยินเสียงอะไรนะเสียงแอร์นะครับ เสียงแอร์ดังนะ หรือ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อจะให้ผมนั้นมีรายได้ครับผม ใช่ไหมล่ะกัน อะไรก็
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สู้มีสไตล์และต่อยมี ตานี่เราจะบูย่า เรามาลุ้น ทายชอบกันกัน ไม่มีคนลงกับผมว่ะ เชี่ยมันล่วงหน้าไปก่อนแล้วสวยแล้วงานงอกแล้วไง เราต้องลงล่างว่ะ เชี่ย ตายเลยอีหล่าเอ้ย สวยได้ ปืนอะไรผมเก็บอะตอนนี้เก็บหมดทุกปืนอะ ฆ่าคนได้ผมก็เก็บ ยิงไปหอดูดาวต่อนะครับ ได้ปืนดีก่อน ของน่าจะพอไปแล้วมั้ง เอาลิงมาแบบว่าการแบบคนยิงไงถึงแม้จะไม่ได้มีเลือด เราก็ยังไม่มีลงเลือดเราก็ไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่ เขาจะดีไปแล้วผมไม่เคยเกรงกลัว เลยตามเมืองละ โอเคเขา เอาของไปแล้ว นู่นทางนี้ ครับ สูตันแบบไม่เกรงใจใคร คนแม่งไปไหนวะเหี้ยหายวะ เดี๋ยวแบบขอปรับเสียงเพิ่มหน่อย เยอะไปปะวะไม่หรอกมั้ง ยานี่น้อยไปมากกว่าส่วนนี้ โอ้โห กันนิ่งไปก่อน ถึงแม้จะไม่ได้เอาเก็บเสียงมา แต่ก็ยังดีแรงอยู่ <laughs> ชิวๆเลยแบบเราฟาร์มชิวๆเลยเราแบบไม่ต้องไปกลัวใครครับ เล่นแบบกะเอากับ ชิงช้ำอ่ะ อมหินจันทราบาหูมาลี ปืนอะไรวะโอ้สองควงอัพหนา ทุยสองควงอัพยาวดี ไอ้สมองไปหมดแล้ว ปืนนี่มันแบบดีมากนะ RPG เนี่ย ดีดี โอ้เช็ดแมน ของปืนอะไรวะ ใช่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลอยยาวๆครับจังหวะนี้ลอยยาวๆมึงอย่าตามกูบอกว่ามึงอย่าตาม โอ้ เช็ดแหม ไม่ได้เกิดเลย โอ้โหเปิดมาเกมแล้วก็ตามไม่รู้ตัว ก็ยังเดือดก็ยังดี แอ เกมนี้ไม่ผ่านเทคศูนย์ เอาไหม ไปเรื่อยๆยาวๆเราจะไม่หยุดหย่อนกัน เอออายะ ไปยะ แบ็คแบบแบ็คคนนี้ยังไม่หยุดเลย งานนี้แบบจะต้องจัดหนักจัดเต็มละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตายไว้ไวเลย คลิปหน้าผมจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Free Fire และคลิปหน้าผมทำเกี่ยวกับพวกเกม Minecraft บ้าง Roblox จะไปทำคลิปหน้านะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแบบ RV เอาชีวิตรอดอะไรประมาณเนี้ย อันคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมจะทำให้ทุกอย่าง ไม่มีคนลงเชียร์ แจ้งเลย ปัดบ่มีว่ะสวย <laughs> งานนี้ก็หวานหมูตัว ฟาร์มแบบดุดันไม่เกรงใจใครอ่ะ จะได้เปล่าอ่ะเออพูดปุ๊บได้เปล่าเลยเว้ยโคตรเอาอ่ะเฮ้ยเชี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยเหี้ยเกือบแตกแล้ว เกือบแตกแล้วไม่หลักกู เฮ้ย ตอนนี้แม่งมาว่ะดวงแม่งมาเว้ย เชี่ยใช้ปืนอะไรยิงผมวะเรียกถ่ายอะไรต้องวิ่งแหละ งานนี้ต้องพึ่งวิชาแบบ วิชาสาย โอ้ยโคตรเจ็บ ไอ้เชี่ยนั่นแบบยิงผมเกือบตายแล้ว ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว งานนี้ต้องแบบตัวใครตัวมัน แล้วอย่างไอ้ผมอีกก้อนเดียวโอ้โห เชื่อไหมถ้าไม่ตั้งแล้วผมแตกแน่นอน 100% จากการคำนวณของด็อกเตอร์ไอน์สไตน์มาริโอ เฮ้ยเชี่ยคนว่ะ คนแม่งเอากันเลยโอ้ยต้องออกแล้ว กูต้องไปที่อื่นแล้วงานเนี่ย ก่อนไปของกอง กระสุน AIS ไป ทิ้งเอาสองกองพอ กระสุนไหนจะกองพอมันไม่คุ้น เช็คไปสวย กองไฟเหลืออันเดียวประเด็นอะ คือผมต้องใช้กองไฟในการเอาชีวิตรอดเว้ย แบบเล่นอะไรแบบ เวลายาไม่มีอะยาผมมีแค่สองกล่องเองเว้ย เอ้ยเหี้ยจะตายห่าแล้ว ตายหาแต่หงไม่ได้ด้วย แรกสมัยว่าเครื่องมันโคตรแหลกเลย พวก iPhone เล่นลื่นๆผมใช้ Oppo อย่างเนี้ย มันอึดอยู่นะมันแบบมันอึดเว้ย แต่พวก iPhone มันไม่ค่อยอึดมั้ง เอ้ยหรือว่าอึดวะไม่รู้อะ ไม่เคยใช้อะใช้แต่ Oppo มาโดยตลอด เฮียอย่าเพิ่งเปิด safety safety ไปร้อยตูดเอา <laughs> ผมลากหัวไม่ติดแน่นอน 100% เสือกเล่นตากูด้วยนะประเด็น โอ้ย
Kill.
วู้ไม่ตายผมเก่ง ไปดิครับรออะไร อย่างนี้ดิ ต้องอัพปืนแล้วจังหวะนี้ ขึ้นแบบไปเข้าข้างในก่อนก็ได้ กูจะตายไม่ได้กูเก่งเกินไปนะด็อกเตอร์ ขึ้นแบบข้างบนก่อน ที่ยังมีคนป่าวะ ถึงจุดนี้ผมมาแล้ว สองพวงไม่อยากเล่นละผมไม่มี skill สองพวง เลยไม่กล้าจับ100 นัดมันใช่ไหมอีกอะไม่เอา ปืนงอนละกัน ซื้อบอลเยอะๆด้วยโอ้ยเชี่ยตื่นใจหมดเลย ตกกล้วยหมดเลย นึกว่าโกซาลาดีนี่ อ้วนนึกว่าเป็นคนซะแล้ว เหลือก็ เหลืออยู่300ว่ะ เอานี้หน่อยแล้วกัน นี่คือเกียร์ไป เดี๋ยว โอ้โห ต้องเอาอันนี้ก็ต้องเลือกอาคา เพราะว่าผมไม่เล่นสกานานหรอก ไม่เล่นสกานานแน่นอน บอกได้เลยว่าไม่เล่นนาน จะเล่นแค่แป๊บเดียว เพราะว่าต้องหาปืน <laughs> เปลี่ยน สกาผมไม่ยิงไม่ค่อยแรงเลย เห็นไหมทุกคนรู้ได้จากการที่ผมยิงแล้วนะ เออผมยิงแล้ว มันไม่แรง อ่อนด้วย สกาอีกแล้ว ต้องกะเอาวงไว้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้อันตรายว่ะ จุด โอ้อันตรายชิบหายเลย เราต้องอยู่แบบเออนี่ข้างบนนี่ปลอดภัยอยู่มั้ง อุ้ยคนว่ะไม่ใช่คนไหม เออคนเชี่ย แตกแน่นอน อ๋อ <laughs> มึงมาข้างหน้า แตก
Dominating.
น่าขึ้นเยอะ ไหนขึ้นแบก2 ดาวคืนด้วย 2 คิวโคตรน้อยเลย โอเค ได้2 คิวก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เหลือเวลามาเยอะละ เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอโอคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Mario Channel ด้วยนะครับผม นอกจากคลิปนี้แล้วก็ ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ